สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมสวดดอนหันคือเก่าพี่น้อง วันนี้พามาตกปลาคือเก่าพี่น้องมืดมืดในเด้อครับผมเด้อ มาตกน้องเก่าเลยพี่น้องไปแล้วน้องอื่นบ่ได้ เลยมาน้องเก่าเลยครับผม ไปพี่น้องมาเบิ่งนำกัน เรียบร้อยต้องบอกเลย
อุ่นละปากโอ้ยย่อยงาม
จะได้ได้หรอเมีย
ฮะ
ได้ได้หรอเมีย
ฮะ
ได้ได้หรอตัวนึง ได้ปะ
ยางไดเกียวครับ สีเหลืองสีเหลือง
เป็นไงวะน่ะ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ถุงปลาที่พี่น่ะ
ไปล้วงป่า หยังอ่ะไปเบิ่งดู หาไปเบิ่งดู
เหยียบปากสีเหลือง
เบิ่งดู มันหยัง
อืม อืม ก็น่าวะหู
พ่อเขาก็พัดอบกับน้องงัวมาให้กิน เขากับหยังน่ะ
นะผมมัดเรื่องผมนะ เนี่ยนะครับ
อืมนี่นะ
ยกช่วย ได้ตัวหนึงแล้วพี่น้อง
โอ้ แต่ตัวนั้นเหรอครับ
ได้
ไอ้เบ็ดผมว่าซื้อแพงได้เบ็ดไหม
ดีฝีมือดีฝีมือ
อยู่กี่มือ โอ้ยมีปอกใส่เผาแบ่งดีจังวะ
บ่เดี๋ยวเสียกมาลามเว้ย
เอาแล้ว ข้างในก็ได้พี่น้องข้างในก็ได้ ไป
อย่าน้อย
นี่พี่น้อง
โซ่อย่าน้อย
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
อย่าน้อย
เดี๋ยวเราค่ายเบิ่งข้างใน
อย่าน้อยโซ่โอ้โห มาบ่อยากมาเลยวะ โอ้โหแกน้อย บ่อยากมาเลยวะ
เอามาโซ่กล่องนะมาโซ่กล่องนะ ได้เราพี่น้องแล้วไหนก็ได้ให้กัน
ไปมึงหุบลงไปมึง ลงไปหาพ่อมึง
ครับผม
อย่าน้อย
ถึงแต้มอืดข้างในไหมพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่ง
พอ
พี่น้องเบิ่งหายหน้ามา ตัวนี้3 โล 4 โลได้ดอกพี่น้องเอา
โอ้หักนี่หักโซ่โซ่จับแม่ เบ็ดรถเร็ว
รู้แล้ว ปุ๊บปุ๊บ
กล้องให้แตกให้แตกตึม
โอ้นี่
ได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้วพี่ คักก็ตัวใหญ่นึง
เวียนหัก
เบ็ดหัก <laughs> คุ้มคุ้มคุ้มไป
เอาถุงมาไปสู้
เดี๋ยว
เอาถุง
ไปครับพี่น้อง3 ตัวแล้ว3 ตัวแล้วข้าวเดียว สี่มา สี่มือ
หัก
โอ้โหน่ะ
เอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้ว
โอ้ยพลาดโอ้ยพลาด โอ้ยพลาด
เออพ่อเผาซ้ำนี่ละพ่อเผา
นี่
เออนี่ซ้ำนี่พ่อเผา
มาตรฐานนี่พี่น้อง ได้มาอีกหนึ่งตัวครับผม หมาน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 พี่น้องไปครับผม ไปเบิ่งต่อไปเบิ่งต่อ
หักอันปลายเพชรเล่าหักไปเอาปลายเพชรเล่าหัก
มาพี่น้องมามาเปลี่ยนมุมกล้องไหม สี่ตัวแล้ว
ไกลๆว่า
ครับพี่น้อง
มาแล้ว โอ้โดดเนี่ยบอกคอเลยตัวนี้ โอ้ย
คอยดึงมันสิหักเด้อ
หักโต ค่อยหมุนเข้ามาค่อยหมุนเข้ามาเออมันติดแล้วมันกินแล้วเดี๋ยว คิปเปอร์ใช่ปะ
มันสิหักเด้อ โอ้ยแพ้หักตาย
โอ้ติดนี่มาเลยว่า
ได้ คิปเปอร์เอาวันนี้ เอาบริสุทธิ์เรื่องสอดเนาะ
แค่
แค่ครับแค่น้อยเดี๋ยวปุ่น
อ๋อ
ตัวดึงไปนี่ตัวดึงไปไหม โอ้ย ตัวยับลงมารถ
โอ้ยอมพี่เลย
อันนี้ครับ
ได้ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ตัวไป
ได้ตัวเดียวมาเต้โดน มาก่อนดีโอ้ไทยรูปนั่นปะเนี่ยโอ้ลืมครับ
คอยไงพี่น้องคอยไง
ปกคอ อันนี้ปลาคอได้ดิแม่นครับปลาคอ
โอ้ว่าพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อ่ะจับไปได้
ยอม เห็นแล้วยอมเลย มาเบิ่งพี่แล้วครับ
คีบว่าอะไรโซ่
หลุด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 มันลง
มามามา เอาเงี้ยขี้เงี้ยออกเอาเหือออก
สูสีซ้อกันเลยครับตัวนั้นนี่
กระทุ้งว่าไหมเนี่ย
นี่ไดโนเสาร์ซะแล้วเนี่ย
ขั้นเบ็ดหักเนาะ
นี่พี่น้อง
ขั้นเบ็ดตัวนี้หักเลยไหม
เกียว
ไดเกียวจัดครับผมไดเกียวจัดหนัก ไปพี่น้องไปมันตัวที่เดียวน่ะ
ห้าครับห้าห้า
ตัวที่หาแล้วพี่น้องไปครับผม
โอเคครับผมเอา
กดว่างได้ไง มาพี่น้องมา หาตัวแล้วครับผมหาตัวแล้วนี่มอง
ที่ว่าหมามา
มันมองนี้แหละมองมัน นั่นดิ ที่เดียว
ก็ไปสอนคำเทละจานกุ้ง
ร้อยบาทครับ
โอ้ยมันจะขี้ไหนแล้วเนาะมันขั้นไง เราจะคนมัน
คุณเล่มึงก็ไปหาง่ายไปอีกที
แล้วเรา นี่เราตกใจแล้ว
อย่าง
พ่อไปยืนไหน
กันมันลา
อยู่นั่นแหละ อยู่แค่ ไป มา
นั่น
บอกแล้ว
เอ้ย ของจานโซ่
เอาไหมเอาไหม
ที่หักมันยังอ่ะ
ไม่
พูดถึงว่า
บอกแล้วมันตรงนี้อยู่นั่นน่ะ
ยังอ่ะหาแต่
ไปอีกปุ๊บเกินมองง่ายไปใช่ไหม หลุดพี่น้องหลุด
แน่นอน
ครับครับอาจารย์
เดี๋ยวก็มามันมีตัวแท้อยู่นี่
กินปลาเดียว
มาแล้ว
เอาแล้วอาจารย์ไม้แตกอีกแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
เอาแล้วอาจารย์ไม้แตกอีกแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
ได้ฮอดกบบกคุกมาแล้ว
บอกฟุกหนี้แม่ฟุกหนี้แม่
หนีบ่ได้หนีบ่ได้
มึงจะมั่ว
กบไงเลยเนี่ย
สองแต้มสองเทียพี่น้องแต้มสองเทียแล้ว โอ้ติดดิอาจารย์ ติดนี่ล่ะติดนี่ล่ะ
แล้วซอยปะ
ห้วย ติดวะ
ฮะ
ติด
ติดยัง
บ่รู้ดึงบ่ติงเลย
ให้มันดิ้นก่อนจานให้มันดิ้นก่อนมันบ่คายแล้วมันเข้าปากแล้ว
ฟุกลงไหมฟุก
โอ้หนีหาเปล่า
อาจารย์เสียสละเนี้ย เป็นไงดิ
ยกไม่ขึ้น
ให้มันดิ้นก่อนจาน
ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้น
ว่าบ่สายหักกันมันสิขาดตัว
ให้มันดิ้นก่อนนั่น
เอาสามงามลงไป
ทำงานมาแล้วมาน้ำซ้ำ
เอาคือว่าไปตกว่าน้องเอาไปเอาไป
ไปบ้านมาแล้วแม่จาน
โอ้ โอ้ตัวใหญ่เด้อนี่เด้อ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ดินแม่ทิศ
เอาขึ้นมาท่าที่มาถึงท่าที่
ฮะ หมอมันติดอันแหน่ไหมไอ้ โอ้บ่มาเลยพี่น้อง
อีกแล้ว
เอาดินแล้วดินแล้วจานดินแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมันดิ้นก่อนมันบ่คายดอกตัวบุกใหญ่เด้อนั่นน่ะ งัดมันมาเลยจานงัดมันมางัดมันมา เอาโอ้แม่ปันกล้วยดอนวะ
มันถึงไง ก็น้ำลงน้ำลงคือยานมันสั่น
ดินอีกไง
โอ้ยชีวิตคน
โอ้บัก80 เซนนี่เลยนี่จานเกือบเมตรเลยนั่น
ดิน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  ฟุกฟุก ฟุก
ยัง
มันหนีไปไหน
มาแล้วมาแล้ว
อยากได้ผู้เดียวผู้นี้โอ้ยตกปลาไหน
มันหยาอะไร
ตกปลาอยากไปน้ำหน่อย
เอาครับพี่น้องเอาแล้ว
อย่ามาทีหลัง <laughs> คุณดึงดึงมาให้ของนี่
เขาลองคือ มาผม แต้มที่ไหนวะ แต้มที่สี่
ระวังงาหักตกน้ำ
เยอะก็เยอะไปไกลครับลึงึดหลาย
แต้มที่หกครับผม แต่ของผมตัวที่สี่ครับผมตัวที่สี่ฮะ
นี่พี่จะจานโตได้เลยบ่ พี่จะเจ้าได้เลยบ่
ว่าหลายหน้าไหนก็ได้อยู่ แต้มที่สี่ครับผมใหญ่ครับโอ้พี่น้อง ยอดครับผม ไป มัน นี่พี่น้องครับผมผลงานเขา
จาน
7ตัว
สุดยอดแล้ว
ไดเกียว มาตรฐานครับผมเบิ่งใส่รถ
บ้วนหน้าดังอีเด้
<laughs> เบิ่งใส่นี่ครับผมทีมงานใช่ไหม
ใหญ่เหี้ยวะ
จาน
จานสุดยอดเหรอ
ครับคุณครับผมเสีย
เมื่อยครับ ปลาคอนี่
สปอนเซอร์ไงครับผม
ปลาดูนี่ปลาคอนี่
เบ็ดไม้ครับเปิดซิ่งเบ็ดไม้ได้นี่จาน
ขนมเบ็ดใหม่มาลอง
ว่าท่านได้จักโตอยู่
<laughs> เนี่ยผมผลงานของเฮามือนี้พี่น้องไปครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์ในเด้อครับผมเด้อ ไป